มาสูงถึง เจ้าคู่เจ้าชาเขาเจ้าคู่เขา ตั้งคู่เขาลูกเห็นเขาตั้งเสียง คู่ใหญ่ใจคนคือ ทุกย้อนมา เขาหลาดความวัน ที่หมายตรงวันเกิดเขาไหนนะ เบื้องหลง เบื้องหลง ให้ปันเอ็นแห่งการเห็น มันอยู่ที่การเห็นทั้งหมดคนเขาพร้อมกันพร้อมกันก็อยู่ที่การเห็น การเห็นเนี่ยมันจะเรียกว่าอันเห็นในปรับอันเดียวกัน นะอันเห็นในใจเขาอันเห็นจอม mindfulness meditation นะจอม สติปัฏฐาน อันนอกเมืองเปิดเอาความใจเช่นนั้น พอละอันเกี่ยวแก่มก็เห็นทั้ง ไอ คิว ทั้ง อี คิว ทั้งสองอัน ทั้ง ไอ คิว อี คิว ทั้งสองอัน เหมือนเจ้าหนังที่ ฉันจอมฮาร์วาร์ดเขา เป็นลาดลอง การมักมีเป็นลาดลอง การปกป้อง ผู้นำจะไหน ผู้อ่อนหัวจะไหนเป็นลาดทั้งสองอัน ไอ คิว ทั้ง อี คิว ไอ คิว ทั้ง อี คิว ก็บนนั้นเอง เป็น เป็นพื้นฐาน ถ้าได้เห็นให้ลูกเห็นเฮา ในทุ่งเมาไหลมี สุนเห็น สุนเห็นเหล็กนำนำนั่นให้เปลืองการเห็นในเมืองเฮาในเปลืองมันสำนำนะ เมื่อเรื่องในมีทางเปลืองลักสุดมาเฮาทางอันหนึ่ง เปลืองมันนำ พอเป็นสังขารในก็โอ้หูลายตอบเล็กธรรมะเสียมีเป็นหลายอันที่ตอบมัน ตามในจอนั่นก็มีเป็นหลายอัน จากนั้น อันอันแค่ว่านี่แหละ ลายสอนลายเห็นเล็กอัน เพ่งเงเฮาในธรรมะก็หาย ตั้งหูปัญญาในโลกาในโลกีโก มีเนี่ยในอันไหนเฮามาโหมันทั้งสองอันในสัมหายะ เป็นเมืองพุทธภาษาลงติติ ก่อสั่งความสอนพุทธพระเป็นเจ้า ใน หงเห็นจะในก็พอไหลนำ เออที่ในตึกสอนตึกสังขารซ้ำ ตั้งหูอันตั้งนอกเนี่ย ตั้งหูในเมืองคนในซ้ำเอก ก็เบื่อตั้งหูในเมืองคนเอกและเทการศาสนาในยาม อันจะนั้นเดินลัดในลองปัญหา เบิ่งการเฮ็ดอันมีอยู่ในเมืองนะก็บ่จังนั้นแหละ เลยตั้งมาหลักสูตรใหม่เนี่ยหลักสูตรใหม่เนี่ย เลยเห็นทั้งภายปาลีเหทั้งภายมานเหภายใต้เหภายอังกฤษเห ก็วายมาเจออยู่จากเมืองไทยก็ อะไรเห็นภายไทยจอมเจออยู่จากเมืองเขเนี่ยอะไรเห็นภายเขจอมเนี่ย ได้เสร็จในหลักสูตรอย่างนั้นที่เลยอ่อนกันจ้อย เพิ่งหลงมันแหละหลักสูตรเขาเนี่ยนะครับมันก็โต ที่จำจอมและจำจอมในเมืองนอกเมืองไหลเนี่ยเยี่ยงอ่านไว้จังไหน เยี่ยงอ่านไว้จังไหนเออก็เบอร์จังนั้นแหละ เบิ่งลงมันเนี่ยที่เลยมีน้ำกัดแนว แต่มีน้ำกัดลูกเห็นเขาที่เลยขัดใจมีน้ำกัด พอเปลืองมันดีแน่เนี่ยมันเลยหมดค่ายมันนะเหมือนเช่นอันเขาจอมมาเมื่อเขาเรียกในเปลืองมัน เขาอยู่ที่จ้องมันเจ้ามาเห็นปริยัติมาเนี่ย อันอังกฤษเขาไปนับเขาป้ายสายเขา ตาหุ่นนำทางหันกว้าง social study เขาจะในสมี อ่า geography เขาจะในมี พอมีแน่ๆ บทเหตุการศาสนาลาดดอกคนนั่งนำมา คนจันเตี่ยมจันสูงที่นอกเมืองเขาก็เรียน มันนั่นอุบไหลก็เพื่อสั่งในตั้งหูในมันเตรียมทวน เออหันที่ยมมันในแหละในหลักสูตรมาเขาในสังเกตใส่ เอาหลักสูตร มันเป็นป้ายนับเขาป้ายสายเขาจะไหนมาอันนี้เอาที่ international school มากำเดียวนะ ก็เขาในเห็นเห็นง่ายให้ก็สมองนำ เห็นง่ายให้หมอนำ ปาลีเขาจังไหน อังกฤษเขาจังไหนอังกฤษก็เลยด้วย short story สองคูปีคูปีลูลิกนะ ลู story นะก็เขาหู story mountain นะ ลูจำลายนั้นแห่โมเฮ analysis มัน ลูกเห็นเอาเขาเลยรู้ถึง เชคสเปียร์เขานะจะเมื่อยังถึงเรียกนะ รู้ถึงเชคสเปียร์เขามาร์คทวายมาร์คทวายเขาใช่ไหม บ่เลย รู้ใช่ไหมนะกว่าในคำผ่านในกว่าที่ไรก็ลาดความต่อเปิดมันไหลนั่น มันจะเรียกว่าหมอความอังกฤษไม่เหลือใครมันมีป่ะทางหุ่นนำทางหันกว้าง เชคสเปียร์วนเชิงหือ มาร์คทวายซ้ำ วนเชิงหือ นะเอาเช่นนั้นเป็นโคกายเสร็จกับสืบเปิดไหล ย้อนไปจากนั้น ในข้ารู้เห็นเขาขัดใจ เหมือนจากหนังคนเมืองอินเดียเมืองอาสามคนหนึ่ง มาเห็นที่ท่านสัมพุทธเมืองไทยเขาปีหนึ่ง มันเตรียม thesis มันน่ะเตรียมสาดานพื้นลิกคนขวามัน มันเตรียมลอง อ่าเพียงได้แต่งงานกันเพียงได้ ควบคู่กันตั้งนำคำไหนเนี่ยมันมือเลียบเฮียนมือเลียบเฮียนถึงตั้งหมู่เส้นนำคำอันมันเตรียมนั่น เอาผายอังกฤษเตรียมเตรียมไหลลีหมดด้วยหรือว่าต่างอันเอามาจากกันเอามาเปรียบเทียบกัน เฮ็ดจังไหน อ่า มันย้อนเขาชั้นสองออกซ์ฟอร์ดไหนบนถ้วยอันนั้นไหนบนยอมรับกว่า มันเลย scholarship เป็นสองปี อันเฮาแขว่านั่นแขว่าจึงหือเนี่ยเพียงทุ่งเฮาเนี่ยมีการขันจึงในสิตาก็ ลายลานมันบ่เฮาหมอลาดมีตั้งตั้งตั้งหุ่นนำตั้งหันกวางเสลาดเนี่ยเป็นที่บนทางเล็กกว่า เขาพักได้เลียวค่อยใส่หวานซ้ำ หวานมันบ่หมดใส่ลีหวานมันบ่เกิงอาบลีบ่แลบลีเนี่ย ตั้งกินอันตั้งเนินนั่นเป็นแค่จิ้มเนี่ย ย้อนไปจังนั้นเนี่ยจะบานเขาอ้นว่า ตั้งกินในหวานนั่น มันที่ไหลหวานอันนี้ก็ลำลอง อ่าก้อยกะ ลายพวกลายห่อลายใส่ในหวานมันหวานมันก็สำลองเพียงอาหารสำลองเพียงตั้งกินนั่นนะครับ อ่า พอเป็นจังไหนที่อันเฮาเฮียนเนี่ยนะภาษาความหลานเนี่ยภาษาอังกฤษภาษามันภาษาไทยภาษาบาลีนั่นน่ะ เหมือนยองเขาเหมือนหวานเขา อันห่างเครื่องมันนั่นอันเฮ็ดที่ใส่มัน ตั้งหูอันเกี่ยวอันมาในปลายสายมาในปลายนับ อันมาในวิวินัยสุตตาภิธรรมะ อันจะแน่แด มันเหมือนตั้งกินอันมีในหวาน ตั้งกินมันหวานสิตาก็พอหวานใส่มัน บ่ห่างลีบ่แหลบแน่เปิ้นเคยยิบเปิ้นเคยตื้อ เอ่อ ที่ใส่มัน อ่างใส่มันได้แคมอยู่ หวานใส่มันดีอยู่ ก็มาจิ้มด้วยดีๆนึงซ้ำบ่หวานที่ที่ไหนเปิ้นก็จิ้มคำก็จิ้มคำสองคำเออย้อนจากนั้นแหละพางหางตั้งนอกพางตั้งใน อัสตวังปหิทาวะ พางตั้งนอกแน่ เป็นภาษาความรักพางตั้งในแน่เป็น subject ทางอันแน่ นั่นหลักสุดมาในสาเหตุจังไหนแหละ ก็ให้รู้เห็นเขาดังคู่เขา เอาใจใส่เสียเห็นสังก็เห็นไอ้พวกถึงตีเห็นลิกมาในก็เขาพบหมกความมันเห็นลิกเขในก็พบหมกความเขเห็นลิกปาลีในก็สัมพบหมกปิ่นภาษาหมกปิ่นปาลี อังกฤษในก็ พอลาดไหลเตรียมไหลรู้ไหลพบเยอะพบลงแต่เลยเห็นหมกขนัน แต่เห็นหมกขนันพอเห็นหมกขนันไหน ตั้งขึ้นยาวในเพิ่มเหตุอะไร เพิ่มเหตุอะไร นั่นที่ละอ่อนกันเห็นให้มันเป็นจังไหน เออแต่เด็ดตั้งมา คงเห็นจังไหนไหนไหน มันสำลุมี ผู้กำแถม ผู้กำแถมดังเงินทอง ปรากฏสร้างที่อยู่ที่เศร้า จะไหน ย้อนเป็นแอม อ่าใครผิดหมอกถึงปอเลี้ยงมีเลี้ยงเขาเขา ที่นำคำที่มูเซ เจนมีอยู่ที่มูเซนำคำเกาหลี ชื่ออันมามีที่ตองจีมันเทเลยยันกงชในเกาหลีกับมีที่นอกเมืองเกาหลี มีที่เมืองไทย เมืองเกาะเกียงใหม่ชในเกาหลี มีที่เมืองอังกฤษเมือง อเมริกาชในเกาหลี อ่อนกันจอย หงเฮียนอันไหน หงเฮียนที่ไหนเขาก็เขาก็ตั้งไว้ ตั้งไว้ scholarship fund อันหนึ่ง เอาตั้งไว้เมื่อติจะเมื่อติมันมา เมื่อเหลียวใน ยังแปดเลยแถมใส่แถมหรือวนอันที่แถมใส่แถมนะ